สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเบิร์สกูสกคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันที่เก่า มื้อนี้ก็อยู่ในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องแต่มื้อนี้พ่อคอมกับพาพ่อแม่พี่น้องมาออกมาเลี้ยงงัวพี่น้อง งัวก็บ่ได้กินหญ้าก็เลยปล่อยออกมามื้อนี้พ่อคอมก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ยไถหุดนา อันนี้ก็พักเที่ยงเลยเอางัวกินหญ้านี่ หากะไถได้ประมาณเก้าไร่พี่น้อง รถไถปลาอยู่พูนพี่น้องไกลๆพูน วันนี้บรรยากาศก็ครึ้มพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ได้ตกดอกเบิ่งเช้านี่คือคือ เสียงฟ้าแตกตึมต่ำตึมต่ำมา แต่สุดท้ายก็ มืดสลึมสลือไปซื่อๆพี่น้อง